ก็สวัสดีครับผม เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับผม ใครจำคลิปนั้นได้มั่งครับที่ผมขอรับบริจาคนะครับ ขอรับบริจาคเงินที่ผมออกมาทำคลิปร้องไห้ บ้านผมล้มละลายตอนนั้นนะครับ ใครยังพอทันคลิปนั้นไหมครับผม ผมจำไม่ได้ว่า 1 ปีหรือ 2 ปีที่แล้วเนี่ยที่ผมทำคลิปออกมาระบายนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานานี่แหละ ที่ผมขอเปิดรับบริจาคนะครับ ที่มาร้องห่มร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดหน่อยนะครับ ผมคิดได้แล้วผมแบบ คิดถึงตอนที่ผมขอบริจาคนะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องบริจาคก่อนนะครับ มีคนบริจาคให้ผม 1 คนครับ กี่บาทผมไม่บอกนะครับ แต่ 1 คนนั้นน่ะ คือตอนเนี้ยน้องเขามาขอเพิ่มเพื่อนใน Facebook ผมแล้วนะครับ ผมลงคลิปนี้น้องคนนั้นก็น่าจะได้ดูอยู่ แล้วน้องคนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าเขาโอนเงินให้ผมกี่บาทนะครับ แต่ผมก็ขอบคุณมากๆนะจะกี่บาท ผมก็ดีใจขอแค่ให้เพื่อนๆแบบมีกำลังใจส่งกำลังใจให้กันต้องการแค่กำลังใจเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะผมดิ่งดิ่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าครอบครัวล้มละลายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ คือ ที่ต้นคลิปที่ผมบอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ ไม่ใช่แมนยูเมื่อคืนนะ 3-2 ไม่ใช่นะ คือชีวิตของผมเองนะครับ อันนี้คือผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องเกมนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตให้เลื่อนคลิปนี้ไปก่อนนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นะครับ ที่ผมบอกว่าผมกลับมาได้นะครับ เพราะว่าผมขอบอกอายุผมเลย ตอนนี้ผมอายุ 30 นะครับ เพิ่งเลยวันเกิดผมมาประมาณ 3 วันนะ ผมเกิดวันที่ 26 ธันวานะครับ วันนี้ก็ประมาณ 29 28 29 นะครับ วันนี้นะที่ผมอัดคลิปอยู่ ก็คือผมอายุ 30 แล้วนะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่อายุ 20 จนถึงอายุ 30 นะครับ ผมก็ใช้ชีวิตแบบสุดดิ่ง สุดเหนี่ยวมากเลยนะครับ ผมติดทหารด้วยนะ ผมเป็นทหาร 2 ปีนะ จริงๆผมจบปวส ผมจะได้เป็นแค่ปีเดียวหรือ 6 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า สัสดีนะครับ มันไม่ให้ผมส่งวุฒิการศึกษานะครับ แล้วผมก็กลายเป็นทหาร2ปี โดยที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมมารู้ความจริงตอนที่ผมไปเป็นทหารแล้วนะครับ มันสามารถส่งวุฒิย้อนหลังได้ แต่นั่นมันเป็นเด็กเส้นนะครับ ไอ้เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ขอข้ามไปแค่เจ็บใจนะครับ เสียเวลา2ปีนะ เรียนจบ ตั้งอนุปริญญานะครับ ปวส2นะ ก็ครึ่งหนึ่งของปริญญาตรีนะครับ ประมาณนั้นนะ มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมกลับมาได้นะ ก็คือผมก็ศึกษาด้วยตัวเองเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆ อันนี้ผมขอพูดอาชีพผมเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะ ที่อีกประมาณ 10 ปี 20 ปี หรือ 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะกลายเป็นคน คาดว่าผมก็จะกลายเป็นคนที่มีเงินมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ชวนให้ใครลงทุนนะ ผมจะเล่าประวัติเก็บไว้ให้ผมเองด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ขายของตลาดนัดนะครับ ก็ได้เงินเก็บนิดๆหน่อยๆรายวันนะครับ ขายของตลาดนัดอะแล้วผมก็เอาเงินเก็บ ผมตอนแรกผมเอาเงินมามีเงินเก็บอยู่ สมมุติว่าได้วันละ500อย่างเงี้ย วันละ500ก็ไปซื้อกับข้าวซื้อนู่นซื้อนี่มันก็หมดไปใช่ไหมครับ ผมมานั่งคิดดูทำไงดีว่า ก็เลยไปเล่นการพนัน ก็คือแบบเล่นการพนันแบบไหนดี ที่มันแบบมีโอกาสชนะ ก็มาเจอกับ อันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไปลงทุนหุ้นนะครับ แล้วก็กองทุนแล้วก็เหรียญคริปโตนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับ อันนี้คือแบบว่าแทงบอลเป็นงานอดิเรกนะครับ อันนี้คือการพนันผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกสูสีกับงานที่ผมได้เงินประจำกับขายของนะ มันพอๆกัน แล้วผมก็เลยคิด ผมมาทำอะไรวะ ในธนาคารกรุงไทยมันมีกองทุนรวมใช่ไหม ผมก็ไปศึกษากองทุนรวม ต่างๆนานานี่แหละ แล้วผมก็ซื้อเก็บวันละ50บาท วันละ50บาทซื้อกองทุนนะครับ วันละ50บาท เราสามารถกดเงินออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเราจำเป็นนะครับ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่ที่หุ้นณเวลานั้นนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้หนึ่งแล้วนะ ที่อันนี้คือผมนับเรื่องหุ้นนะ การลงทุนคือนับหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมไม่อยากเอาการพนันแทงบอลมานับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เอาเรื่องขายของนะครับ เอาแบบการลงทุนของผมก่อนนะ ก็คือผมลงทุนกองทุนรวมนะครับ รายละเอียดก็ต่างๆนานานะครับ ผมซื้อประมาณ 3 4 5 กองทุนนี่แหละ ซื้อตัวละ50บาท50บาทสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสองก็คือผมเล่นหุ้น ผมประมาณ1อาทิตย์เนี่ยผม <laughs> แทบจะพลิกชีวิตผมเลยนะ อ้าวค่อยๆเล่าไปนะครับ บางทีผมจะเล่าข้ามไปข้ามมานะครับ ก็คือผมมาเล่นหุ้นนะครับ ผมก็ศึกษาแบบศึกษา สุดท้ายผมก็เข้าใจในการเล่นหุ้น ทั้งๆที่เรื่องหุ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวผมมากๆนะ ตอนเด็กๆเราได้ยินว่า คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น แล้วตอนเนี้ยผมงงมาก ตอนนี้กูเล่นหุ้นเป็นเฉยเลยนะครับ หุ้นเนี่ยมันสมมติว่า หุ้นเขาขายเป็นตัวใช่ไหม10ตัว100ตัวขั้นต่ำซื้อ100ตัว100ตัวเนี่ยเขาจะขายตัวละ สมมุติว่า8บาทแล้วกัน8บาทคูณ100ตัว ก็คือประมาณ800นิดหน่อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะ คือผมก็ซื้อวันละ ไม่ใช่วันละหรอก ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ หรือว่า1เดือนเนี่ย ซื้อ100ตัว100ตัวก็คือ ถ้าราคามันอยู่ที่8บาท มันก็จะประมาณ800ใช่ไหม ถ้าผมซื้อเก็บไปเก็บไปเรื่อยๆ200ตัว400ตัว500ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คูณ8เข้าไป หรือว่าคูณค่าเงินของเวลานั้นนะครับ ว่ามันขึ้นหรือลงนะ สมมติว่าตอนที่ผมซื้ออ่ะมันลงอ่ะ มันจะดีมากๆเลยนะ ผมซื้อที่7บาทใช่ไหม เวลาผมจะขาย มันขึ้นมา10บาทอย่างเงี้ย เราซื้อตอน7บาท มันขึ้นมา พอเราจะขายมันขึ้นมา10บาทใช่ไหม เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ตัวละ10บาท ตัวละ10บาทก็10บาทคูณ100 1สมมติว่าผมเก็บ100ตัวนะ คูณ100ก็จะประมาณ 1,000 1,000หักลบกับตอนที่เราซื้อคือ700บาท สรุปผมได้กำไร300พูดง่ายๆว่าผมจะเอาเงินไปเก็บในหุ้น ทุกวันทุกอาทิตย์แล้วแต่โอกาสที่ผมจะซื้อนะ ซื้อเก็บไว้ เวลาจำเป็นจะใช้เงินจริงๆเราก็สามารถเอาออกมาใช้ได้ตลอดเวลานะครับ ดีกว่าเอาไปเก็บไว้ในธนาคาร ในธนาคารคือมันให้ดอกเบี้ยปีละครั้ง มันเพิ่งหักผมไปเมื่อวันสองวันนี้แหละ มันปันผลมาให้ผมก็คือ 0.02 สตางค์นะครับ โอ้โห เก็บเงินในธนาคารทั้งเป็นปีๆๆๆได้เปอร์เซ็นต์ปันผลมาแค่นี้เองนะครับ ส่วนหุ้นน่ะ มัน แต่เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกหุ้นตัวดีๆ ตัวค่าเงินที่มันมีโอกาสเติบโต เอาผมยกตัวอย่างเช่น CP แล้วกันนะ CP ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยก่อนเมื่อประมาณปี 2000 นะ ปี 2000 อ่ะ หุ้น 1 ตัวมันจะอยู่ที่ 3 บาท สมมุติว่าผมซื้อหุ้น CP ตอนนั้นอ่ะ 100 ตัว ตัวละ 3 บาท ก็คือ 300 ใช่ไหม แล้วก็ผมถือหุ้นตั้งแต่ปี 2000 ปีนี้ 2023 ใช่ไหม 23 หรือ 24 วะ เอา 24 แล้วกันเนาะ ปีนี้ 2024 ใช่ไหม ตอนนั้นอ่ะ มัน 3 บาท แล้วตอนเนี้ยมันขึ้นมาเป็น 30 บาท 30 บาท แล้วผมมี 100 ตัว 100 คูณ 30 มันจะกลายเป็นเงิน 3,000 ป่ะ ผมไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะ ผมก็เดาว่าประมาณ 3,000 ใช่ไหม จาก 300 กลายเป็น 3,000 นะครับ อันนี้สมมุติว่าขึ้นมาเป็นที่ 30 นะ แต่ราคาหุ้นปัจจุบันนี่มันราคาเท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน ของ CP นะ ยกตัวอย่าง CP CP อยู่ไหนเอ่ย เอาผมไม่อยากบอกราคาตรงเอามันอยู่ที่แบบเอาราคาประมาณ55 บาทจุดอะไรสักอย่างนะครับ ตีเป็น 55 บาท 55 บาทคูณด้วย 100 มันเท่าไหร่วะ สมมุติว่าเราซื้อ 100 ตัว เราถือหุ้นไว้ 100 ตัวนะครับ ตอนนั้นเราซื้อตัวละ 3 บาทใช่ไหม จาก 3 บาทตอนนี้มันเป็น 55 แล้ว คูณ 55 ตอนนั้นเราซื้อที่ 3 บาทใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยมันขึ้นมาเป็น 55 55 คูณ 100 ตัวที่เราซื้อเก็บไว้นะครับ เราจะได้เงิน 5,500 5,500 จาก 300 อ่ะกลายเป็น 5,500 นะครับ อันนี้มันสำหรับ อันนี้คือแค่ 100 ตัว จะบอกยังไงดีอ่ะ ปวดหัวเลย <laughs> จะพูดให้คนอื่นเข้าใจนี่พูดยากยากนะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ผมว่ามันคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ตอนเนี้ยผม งานที่ผมทำตอนนี้ก็มีขายของ แล้วก็ทำงานอดิเรก ผมบอกไปแล้วนะ อดิเรกผมทำอะไร แล้วก็ 3 ก็คือ ซื้อกองทุน 4 คือเล่นหุ้น 5 ลืมพูดเลย 5 คือ ซื้อเหรียญคริปโตนะครับ ซื้อเหรียญคริปโตนี่มันคล้ายๆหุ้นเลย เหมือนหุ้นเลย แล้วก็เหมือนกองทุนเลย นะครับ ผมทำ3อย่างนี้เป็นหลัก ผมจะเอาเงินไปเก็บไปเก็บไปเก็บวันละ นิดวันละหน่อยนะครับ ประมาณอีก10ปี20ปีนะครับ ผมถึงจะมีเงินก้อนนะครับ แต่ว่า ซื้อทุกวันเนี่ย ผมสามารถเอาเงินออกมาใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าผมซื้อครบ1ปีนะ ซื้อครบ1ปีปุ๊บ มันจะมีปันผลมาให้ 8% สมมติว่าผมมีเงิน ที่เอาไปฝาก 10,000 บาทใช่ไหม เขาจะปันผล มาให้ผม 8% ผมจะได้เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ 10,000 บาท ผมจะได้อยู่ประมาณปีละประมาณ80บาทนะครับ 8% ผมก็จะได้ปี 10,000 บาท ผมจะได้อยู่ประมาณ80บาทนะครับ80บาทนี่คือมันดูน้อยใช่ไหม สมมุติว่าผมมี 100,000 ล่ะ8บาทหรือ800ผมจำไม่ได้ว่ะเอ้ย800 800ไม่ใช่8บาท800สมมติว่าผมมีเงิน 10,000 บาท ในหุ้นหรืออะไรสักอย่างนะครับในเหรียญคริปโตก็ได้อะ ผมถือเหรียญคริปโตไว้อยู่ที่ 10,000 บาทใช่ไหมค่าเงินของผมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เอาหุ้นดีกว่าหุ้นเนี่ยผมซื้อไว้นะครับ ผมมีเงินอยู่ 10,000 บาทนะแล้วผมก็จะได้เงินประจำปีคือเงินปันผลอยู่ที่800บาทผมจะได้เงิน800บาททุกปีทุกปีนะผมจะได้เงินมาใช้ทุกปีทุกปีคือปีละ800บาทมันดูเหมือนน้อยใช่ไหมผมว่ามัน เดี๋ยวฟังผมไปเรื่อยๆนะ ปีละ800บาท และผมสามารถกดเงินออกมาใช้ตอนไหนก็ได้หรือจะเอาเงินเข้าไปฝากเพิ่มก็ได้ ยิ่งฝากเพิ่มผมก็จะได้เงินเพิ่ม เอาผมยกตัวอย่างคุณดิวแล้วกันผมศึกษาจากแกมาคุณดิวเนี่ยเขาจะมีเงินฝากอยู่ในหุ้น อะไรสักอย่างผมไม่พูดนะ อยู่ประมาณ40ล้านหรือ20ล้านเนี่ยผมจำไม่ได้ที่คุณดิวที่แกซื้อรถสปอร์ตเยอะๆ 20 ล้านหรือ 40 ล้านเนี่ยแกมีเงินเยอะมากอะพูดง่ายๆว่า1ปีแกสามารถซื้อรถ สปอร์ตคันละ 5-6 ล้านได้ เงินด้วยเงินฟรีด้วยเงินปันผล เข้าใจความหมายไหมเพื่อนๆยิ่งเนี่ยคนรวยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาสมมติว่าเขามีเงิน100 ล้านใช่ไหม เขามีเงิน100 ล้านเขาเอาไปซื้อหุ้นไว้แล้วหุ้นปันผลมา แกก็จะได้เงินปีละ 2-3 ล้านหรือ10 ล้านนี่แหละ ฟรีๆ10 ล้านฟรีๆอ่ะ ทั้งที่เงินต้นแกก็ยังอยู่แต่แกก็จะได้เงิน10 ล้านเงินปันผลอะฟรีๆเอาไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อนั่นซื้อนี่ อันนี้คือคนรวยนะครับคนรวยเขา ได้เปรียบเราอยู่แล้วแหละเพราะแกมีเงินลงทุนโดยไม่ต้องมาทำงานหนัก หรือมีเวลาว่างไปทำงานอดิเรกกระจุกกระจิก แล้วก็ได้เงินมาก็มาเอาลงทุนหุ้น ต้นทบดอกนี่คือแบบ กำไรมหาศาลนะครับ เอาง่ายๆว่าผมก็ ผ่านวิกฤต ทำคลิปร้องไห้ขอเงินบริจาค น่าอายมากเลยนะครับตอนนั้นนะ ผมจะบอกว่าตอนนี้ผม กลับมาแล้วนะครับผม ถึงว่ามันจะกลับมาไม่ 100% เหมือนเดิม นะครับแต่ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วแล้วผมก็จะตั้งใจทำงาน ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆฟังไม่เข้าใจผมก็ขอโทษด้วยนะอันนี้คือผมอยากระบายผมไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังนะครับผมก็เลยมาเล่าใส่โทรศัพท์ อัดคลิป คนเดียวของผมนะครับพูดไปวกไปวนมาก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปสั้นล่วงหน้าบอกนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ